สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ นาน มามาบัดนี้เจ๊ตุ๊กตาสิพามาเบิ่งวิธีการขึ้นแม่แรงรถจ้า ขึ้นแม่แรงรถกระบะนะคะ ต้องล็อกก่อนนะ อ่า ตอนแรกลืมล็อกพี่น้อง เฮ็ดซุมื้อก็ลืม นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ออกมาล็อกใหม่เด้อจ้า มันบ่ขึ้นเด้ถ้าบ่ล็อก หมุนบ่ถูกทางบ่ขึ้นจ้า อ่าได้แล้วได้แล้วเราก็ยู่เข้าไปค่ะ ยู่เข้าไปเด้อ อันกล้องตั้งตากแดดสีสันอาจสิบ่สวยงามเด้อจ้าเด้อ กล้องสู้แดดบ่ได้จ้า แต่ว่าอยากให้พี่ๆน้องๆเฮาได้เบิ่งเนาะ นี่ผู้ใดอยากเฮ็ดเฮ็ดเองก็ได้เด้อจ้า ผู้หญิงเราก็ทำได้ ลูกค้าก็ถามว่าคันผัวบ่อยู่ผู้ใดสิเฮ็ดว่าซั่นว่า เอาก็เฮ็ดเองนี่ล่ะจ้าซั่นเนาะ อ่า ขึ้นให้ล้อลอยนะคะ ลอยแล้วลอยแล้วเฮาสิไปขันล้อออกพี่น้อง ในอุปกรณ์เฮาใส่กระติกกระติกน้ำมันนะคะ เฮาก็มาตัดแปลงเป็นหม่องใส่อุปกรณ์เฮาจ้า ผู้อื่นเหลียวเห็นเขาก็สิว่าของห้างเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับข่อยมันคือของมีค่าเด้กระติกห้างนี่ อ่า เรามาเริ่มการขันน็อตล้อกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ เทียบลูกบอกเด้อจ้า ลูกบอกข่อยก็บ่มีเบอร์คือเก่าน่ะพี่น้อง รถเบอร์ใดข่อยก็บ่เคยจำจ้าเทียบว่ารถยี่ห้อนี้น็อตเบอร์ใดข่อยก็เทียบเอาตลอดรายการเลย
มีลูกน้องบ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดซุมื้อก็ลืมซุมื้อ สิขันได้บ่ได้พี่น้องมาเบิ่งกัน
ยังอ้อยค่อยจ้างสิ เอาเทียบหัวออกข้างนอกกันเด้
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เด้อ มันถือเบอร์อยู่แต่ว่ามันหลุย <laughs> มันปนกันพี่น้องบ่ได้คัดออกเนาะ ว่าสิคัดออกบ่ได้ก็ลืมลืมก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ
อู้ข้างแน่เนาะขาตั้งโทรศัพท์กันเลย ก็บ่ลงน้ำเนี่ยขาตั้งโทรศัพท์ ก็บ่ลงคลิปน้ำเนี่ยขาตั้ง
สิได้บ่ละมื้อนี้สิแล้วบ่น้อคือส่งหายากแท้น้อ ถอดก็ถอดบ่ได้พี่น้องสงสัย สร้างบ่เปิดลมให้ข่อยเด้อ โอ้ยเนาะ ไปเอาสายลมใหม่ก่อนพี่น้อง ไปหยิบเอาของเขาดอกบ่ไปขึ้นขั้นอ้าวดอกขี้ข้านอ้อมรถสิบล้อไปเนาะ อันไหนใกล้มือก็หยิบอันนั้นนะคะ มักง่ายนะจักหน่อยพี่น้อง มันมีสองสายอยู่เด้อสายลมน่ะนะมีถังใหญ่และถังเล็ก ถังของเราสงสัยเขาไม่ปั่นลมให้ สงสัยเอาคัดเอาลง นี่ เราก็จะไปเอาของเขามานะคะนะคะ ยืมก้อน ยืมก้อน โอ้น้องไก่วิ่งผ่านกล้องฉัน งานงานตากแดดพี่น้อง งานสร้างปะยางเนาะบ่ได้อยู่ในห้อง อยู่ในโถงใหญ่ๆคือเฮาบ้านนอกเนาะจ้ะเนาะ ก็ตำก็เยิ้มบ้านนอกแล้วเนาะ ผู้ใดมักสร้างบ้านนอกกะ มาเบิ่งช่องเจ๊ตุ๊กตาได้จ้ะ นี่มาแล้วมาแล้วนะคะ ไปหยิบของเขามาเมื่อกี้เนาะสิออกบ่บัดเนี่ย มาเบิ่งกันพี่น้อง เอา บอกข่อยคือเป็นจังซี่เนาะเป็นหยังคืออุปสรรคหลายแท้เนาะยายเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ นี่ได้แล้วได้แล้วนะจ๊ะได้แล้วน็อตตัวแรกออกแล้ว ไปต่อค่ะไปต่อ จังซี่ละจ้าสภาพการทำงานของช่างเนาะ ช่างด้านอื่นก็อาจสิได้เฮ็ดงานในร่ม อ่าถ้าเขาทำรถกระบะเฉยๆเขาก็มีโถงใหญ่ๆเนาะทำงานในร่มได้ ของเขามันเฮ็ดสิบล้อนำพี่น้องตากแดดตาตาเหลี่ยมแม่นๆอยู่นี่ล่ะ นี่ บ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินเพิ่นพี่น้อง
แต่ก็สายลงมามันบ่ฟันถึง
สายนั่นก็ล่มเบิดพี่น้องเอ้ย มามาเบิ่งใหม่เบิ่งใหม่เบิ่งสายนี่ คืออุปสรรคในการทำงานขนาดเฮ็ดในบ้านยังมีอุปสรรคพี่น้องนั่นแสดงว่าเขาปั้นร่มให้เฮาแล้วไปเรื่อยๆค่ะขันน็อตไปเรื่อยๆเด้อ ขันออกแล้วเฮาก็สิเอาไปปะยางจ้าเพราะว่ารถลูกค้าเหยียบน็อตมาเนาะ ตากแดดโดนข้อยก็ร้อนแล้วเด้ ปกติถ้าบ่มีปัญหานี่ถอดแล้วไวๆแล้วเด้จ้าแล้วแตะโดนแล้วนี่คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปส่ำนี้ละจ้า สิเอาล้อรถไปปะยางเด้อจ้าเด้อไปเข้าฮ่มพี่น้องไปเข้าฮ่มบัดเนี่ย บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า มามาพี่น้องไปเข้าฮ่มจ้า
ใจเย็นๆ
แดดก็แห้งแห้งแดดบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดความแห้ง